สวัสดีครับมื้อนี้แม่มาตลาดแม่ลำไย แม่มาที่เอ้ยแม่มาซื้อของตลาดแม่ลำไย อือหือ มาสวยแล้ว ตลาด เขาเจ้าก็เริ่มเก็บของแล้ว ธรรมดาเขาเจ้าจะขายผักขาย บัก หมากม่วงหมากไม้เต็มพี่น้อง แต่ว่า ถ้ามาสวยเขาเจ้าก็เก็บเพราะว่ามันเป็นตลาดเช้า ตลาดแม่ลำไยเลิงนกทา แม่ไปซื้อหมูอยู่ กำลังสิย่างมา ซื้อหมู ไปคั้นส้มไปเฮ็ดไส้กรอกครับ ซื้อหมูมาบ่แม่
ซื้อหมู
อืม แล้วก็กระเทียมโอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิตลาดแม่ลำไย ของ